สวัสดีครับนักเรียน ครูมีภาพที่น่าสนใจมาให้ดูอีกเช่นเคย นักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภาพไหมครับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในภาพก็คือตัวอ่อนของปลาที่มีสมองและไขสันหลังเรืองแสง เกิดขึ้นจากการนำยีนที่ควบคุมการสร้างโปรตีนเรืองแสง ของแมงกะพรุนมาใส่ใน ดี เอ็น เอ ของปลา มีประโยชน์สำหรับการศึกษา พัฒนาการของอวัยวะในระบบประสาท ซึ่งปกติแล้วสังเกตได้ยาก เราเรียกสิ่งมีชีวิต ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่และมียีนที่เราต้องการนี้ว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ซึ่งจะเป็นหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับ นักเรียนรู้จักสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมชนิดอื่นอีกไหมครับ แล้วทราบไหมครับว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมเหล่านี้มีประโยชน์กับเราอย่างไรบ้าง ปัจจุบันมีสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมอยู่หลายชนิดนะครับ เช่น แบคทีเรียดัดแปรพันธุกรรม ที่สามารถสร้างอินซูลินของมนุษย์ เพื่อใช้สำหรับรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวาน ในการสร้างแบคทีเรียที่สามารถผลิตอินซูลินของมนุษย์ได้ เริ่มจากการนำยีนที่ควบคุมการสร้างอินซูลินของมนุษย์ มาเชื่อมต่อกับ ดี เอ็น เอ รูปวงแหวนของแบคทีเรีย จากนั้นนำ ดี เอ็น เอ นี้ใส่เข้าไปในเซลล์ของแบคทีเรีย ทำให้แบคทีเรียสามารถสร้างอินซูลินได้ และเมื่อเลี้ยงแบคทีเรียในสภาวะที่เหมาะสม แบคทีเรียจะแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวน ทำให้สามารถผลิตอินซูลินที่มีปริมาณมากได้ นักเรียนคิดว่าการสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม แตกต่างจากการปรับปรุงพันธุ์แบบดั้งเดิมอย่างไร การสร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม เกิดจากการนำยีนจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ไปใส่ในสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง ทำให้ได้สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะตามที่มนุษย์ต้องการ แต่การปรับปรุงพันธุ์แบบดั้งเดิม เกิดจากการนำสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะที่เราต้องการมาผสมพันธุ์กัน โดยหวังว่าจะได้ลูกที่มีลักษณะตามที่เราต้องการ ซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วรุ่น นอกจากแบคทีเรียที่สามารถผลิตอินซูลินของมนุษย์แล้ว สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมยังมีประโยชน์อีกมากมายหลายด้าน เช่น ทางด้านการแพทย์ เรามีข้าวสีทองที่มีวิตามิน เอ สูง ช่วยป้องกันโรคตาบอดในเด็ก เนื่องจากการขาดวิตามิน เอ ในด้านสิ่งแวดล้อม เรามีแบคทีเรียที่สามารถย่อยสลายน้ำมันหรือพลาสติก ในด้านการเกษตร มีข้าวโพดที่ต้านทานสารกำจัดวัชพืช หรือฝ้าย บี ที ที่ทนทานต่อแมลงศัตรูพืช จากประโยชน์ที่มากมายเหล่านี้ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม มีผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างไร เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เราจะมาลองพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ พร้อมๆกันดูนะครับ ข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรม มีความสามารถผลิตโปรตีนที่เป็นพิษกับสิ่งมีชีวิตประเภทแมลง ทำให้มีผลผลิตสูง และลดต้นทุนการใช้ยาฆ่าแมลง แต่จากงานวิจัยพบว่า เรนูของข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรม เมื่อปลิวไปตกอยู่บนใบของต้นรัก จะทำให้หนอนที่กินใบรักเป็นอาหาร เจริญเติบโตช้า และมีอัตราการตายที่สูงขึ้น เมื่อเทียบกับหนอนที่กินใบรักที่ไม่มีการปนเปื้อนของเรนูข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรม การลดลงของหนอนใบรักส่งผลต่อพืชหลายชนิด เพราะเมื่อหนอนใบรักเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย จะเป็นผีเสื้อจักรพรรดิที่ช่วยถ่ายเรนูให้กับพืช จากหลักฐานนี้เป็นไปได้หรือไม่ครับว่าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมสามารถเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่นได้ นักเรียนคิดว่าเราควรใช้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมหรือไม่ครับ และมีเหตุผลสนับสนุนความคิดนั้นอย่างไร ถ้านักเรียนยังตอบคำถามนี้ไม่ได้ สามารถกดหยุดคลิปนี้เพื่อสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ นักเรียนอาจจะเป็นฝ่ายสนับสนุนโดยให้เหตุผลว่าข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหารของประชากรโลกซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วน เนื่องจากทรัพยากรที่ดินสำหรับใช้ในการเพาะปลูกบนโลกมีจำนวนจำกัด จึงต้องใช้ข้าวโพดดัดแปรพันธุกรรมเพื่อเพิ่มผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของประชากรโลก หรือพืชดัดแปรพันธุกรรมช่วยลดปัญหามลพิษที่เกิดจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช เนื่องจากพืชดัดแปรพันธุกรรมสามารถต้านทานโรคและแมลงได้ ทำให้อัตราการใช้สารเคมีลดลง หรืออาจจะไม่ต้องใช้เลย นอกจากนี้ยังช่วยให้เกษตรกรปลอดภัยจากการได้รับสารพิษและลดต้นทุนการผลิต ส่วนฝ่ายค้านอาจให้เหตุผลว่า สารพิษจากยีนที่ตัดต่อเข้าสู่ข้าวโพดจะมีผลกระทบต่อแมลงอื่นที่มีประโยชน์ เช่น หนอนผีเสื้อจักรพรรดิ หรือเสี่ยงต่อการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ถ้าเราปลูกพืชดัดแปรพันธุกรรมแต่เพียงอย่างเดียว หรือพืชดัดแปรพันธุกรรมอาจไปแย่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสายพันธุ์ดั้งเดิม ทำให้สายพันธุ์ดั้งเดิมลดจำนวนลง นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดวัชพืชที่มีความสามารถต้านทานต่อสารกำจัดวัชพืช คำตอบของนักเรียนเป็นอย่างไรครับ แตกต่างจากตัวอย่างของครูหรือเปล่า อาจตัดสินใจยากหน่อยนะครับ เพราะสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมมีประโยชน์มากมาย แต่ก็อาจส่งผลกระทบที่อันตรายได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเพื่อป้องกันผลกระทบของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ที่อาจมีผลต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จึงมีการกำหนดลักษณะที่ใช้ในการประเมินความเสี่ยงของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ดังตาราง ระดับความเสี่ยงของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ประเมินจากลักษณะต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง แหล่งที่มาของสารพันธุกรรม ถ้าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม ได้รับยีนจากสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน จะมีความเสี่ยงมากกว่ายีนที่มาจากสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน เพราะยีนอาจมีการแสดงออกที่แตกต่างกันในสิ่งมีชีวิตต่างชนิดกัน เช่น แทนที่สิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม จะผลิตสารที่เราต้องการ มันอาจผลิตสารก่อภูมิแพ้ หรือสารพิษขึ้นมาแทน สอง ความสามารถในการอยู่รอดในภาวะที่ไม่เหมาะสม และ สาม ความสามารถในการขยายพันธุ์ได้เอง ถ้าสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม สามารถทนทานต่อภาวะที่ไม่เหมาะสมได้เป็นเวลานาน รวมถึงสามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์ จะทำให้ความเสี่ยงที่สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมนั้น หลุดลอดออกสู่ธรรมชาติ และเพิ่มจำนวนประชากรได้มากขึ้น ในระดับโลก ข้อตกลงการใช้ประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม อาจจะแตกต่างกันในแต่ละประเทศ บางประเทศอาจจะยอมให้ผลิตและบริโภคสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม บางประเทศอาจบังคับให้ติดฉลาก หากผลิตภัณฑ์มีส่วนผสมจากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม แต่บางประเทศอาจไม่ยอมรับสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมเลยก็ได้ ประเทศไทยเองเคยได้รับความเสียหายทางเศรษฐกิจ จากกรณีที่สหภาพยุโรปปฏิเสธและส่งกลับมะละกอของประเทศไทย เนื่องจากมีมะละกอดัดแปรพันธุกรรมปะปนอยู่ จากกรณีตัวอย่างดังกล่าว เราจึงต้องตระหนักถึงประโยชน์และผลกระทบของสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมที่มีต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม จากเนื้อหาในบทนี้นะครับ เราจะสรุปได้ว่า หนึ่ง สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรม คือสิ่งมีชีวิตที่เรานำยีนที่ควบคุมลักษณะที่มนุษย์ต้องการจากสิ่งมีชีวิตหนึ่ง ไปใส่ใน ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่ง และ สอง สิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมมีประโยชน์มากมาย แต่เราต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมก่อนที่จะนำไปใช้งาน ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตดัดแปรพันธุกรรมในประเทศไทย สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ข้างล่างนะครับ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ